ชมค่ะเอาละค่ะสำหรับปัญหาของผู้หญิงเนี่ยโอ้โหไม่จบไม่สิ้นเรื่องยาว คุยกันทีไรเนี่ยวันวันหนึ่งไม่จบนะคะ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเยอะจริงๆค่ะ แต่จะดีไหมคะ ถ้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ตัวหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหา หยุดทุกสิ่งอย่างที่คุณผู้หญิงเจอ และวันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งตัวอย่างที่เขาบอกเลยค่ะ บอกว่าทานแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเขาได้จริง ๆ ค่ะ ขอต้อนรับเลยนะคะ พี่ปานภัสปลั่งดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตู้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตู้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสวยขนาดนี้มีปัญหาอะไร
<chuckles> ปัญหาของพี่คืออืมประจำเดือนมาน้อยมากเวลาแบบเอ่อปกติเนี่ยมันจะออกมาแบบว่าบางคนบอกว่าเออวันแรกนี่มาแบบเปลี่ยนกันแบบสองแผ่นอ่าใช่ของพี่มานิดเดียวเองเอ๊ะว่าแผ่นเนี่ยแล้วก็หมดแล้วแล้วเอ๊ะมีความรู้สึกว่าแล้วมันจะมีปัญหาคือสิว
พรังพรู แล้วก็หมดแล้ว อ๋อ คือทุกครั้งที่มีรอบเดือนจะมีปัญหาเรื่องของสิวตามมาด้วย
สิวใช่สิวคือของพี่เนี่ยพี่เปิดเป็นศูนย์ความงามรับปรึกษาปัญหาปัญหาสิวแต่ตัวเองแก้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ้าว นั่นน่ะสิแล้วถ้าเราแก้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ใครจะมาเชื่อเราอ่ะถูกป่ะ
อืม <laughs> ใช่ก็เลยเอ๊ะเออพี่สาวทานอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะทานซันคาร่าก็เอ๊ะไม่เชื่อพี่สาวบอกเอ้ยทะตรงนี้ตรงนี้นะไม่เชื่อจนแบบวันหนึ่งลูกค้าเข้ามาก็พูดถึงแต่ซันคาร่าเอ๊ะมันมันขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
มันแรงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวละทนกระแสไม่ไหว
ก็เลยต้องขอสักหน่อย
<chuckles> ก็เลย อืมแต่ว่ายังยังไม่ตัดสินใจเลยนะคะดู
ขอคิดดูก่อน
ดูรายการก่อนเขาบอกว่าเออออก เออช่องจานดำนะช่องนี้ช่องนี้เออเออออกดูดูก็เลยตัดสินใจก็เลยแบบเออเริ่มทานเออกล่องแรกรู้สึกแบบเออประจำเดือนเราโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มดีขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วก็ปัญหาสิวที่หลังก็ไม่มีเพราะว่าตัวพี่เองนี่เป็นคนชอบแบบเอ่อทานอาหารเสริมเยอะ
อ๋อ อ๋อ คือว่าก็เป็นคนดูแลตัวเองด้วย
ใช่ เอ่อไม่ว่าอะไรที่แบบดีเอ่อน้ำมันจมูกข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเอ่อบำรุงสมองอะไรเงี้ยจะสรรหามาทานแต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับพวกผู้หญิง
อืม
แล้วเอ่อสุดท้ายก็เลยต้องกลายมาเป็นที่รับปรึกษาปัญหาผู้หญิง <chuckles> ทุกวันนี้ค่ะอืม
นี่ แต่ว่าเหมาะแล้วจริงๆ เพราะว่าวันนี้มาสวยมากๆ
<chuckles> แล้ว
เออทีนี้อยากจะถามว่า
ค่ะ
แล้วตอนแรกที่มีปัญหาเรื่องของปวดท้องประจำเดือน เรื่องของประจำเดือนเนี่ยมาน้อยเกินไป
ค่ะ
มันส่งผลอะไรถึงเราไหมคะ ตอนนั้นนอกจากเรื่องของสิวแล้วเรื่องผิวพรรณด้วยไหมคะ
มากๆก็
ยังไงคะ
เรื่องกระนะคะแล้วก็เอ่อผิวไม่ไม่ผ่องใส
มันไม่กระจ่างใส
ไม่กระจ่างแล้วก็
มันดูแห้งกร้านไหม
ค่ะแห้งกร้านแล้วก็หน้ามันไม่แบบมันมันมันคือมองรู้แล้วมันมันไม่ไม่ผ่องอะเอางี้ดีกว่าแล้วเราอยู่กับศูนย์ความงามเฮ้ยมาทำยังไงดีไปขัดกันแล้วเราก็เปิดเอ่อมานานนะเราเอ่อทำยังไงมันก็ไม่โอเคอะไรเงี้ย
อืม ไปเข้าทรีทเมนต์ไปเข้าคอร์สอะไรครีมบำรุงที่เขาบอกว่าดีทำมาหมด
อืม ทำหมด
หายไหมคะ
มันแค่ดีขึ้นค่ะ <chuckles> ก็ใช่เพราะว่ามันต้องเอ่อดูแลจากภายใน
ดีขึ้นแต่ไม่หาย ค่ะ
ดูแลจากภายในแล้วสุดท้ายก็
อืม
ทานมาต่อเนื่องปีกว่าแล้วค่ะกับซันคาร่าแล้วก็เอ่อทานคู่กับซันพาวเดอร์ดีท็อก
ค่ะ อ๋อ ทานคู่กับตัว Detox ไปด้วย
ของบริษัทนี้เลยค่ะ
ทาน ทานยังไงคะ
ก็จริงๆจะแนะนำแบบว่าเออกับคือมีความรู้สึกว่าตัวเองท้องอืดอยู่แล้ว
ค่ะ
ระบบขับถ่ายไม่ดี
ค่ะ
ก็จะทานก่อนทานซันคาร่า
ค่ะ
หนึ่งซอง
หนึ่งซองทานตอนกี่โมงคะ ทานตอนเวลาไหนคะ
จะ จริงๆทานก่อนนอนเลยค่ะจะ
อ๋อคือทานก่อนนอน แล้วตื่นเช้ามาเป็นไงคะ
โอ้ยถ่ายโล่ง <laughs> ดื่ม
<laughs> แล้วมันจะขับของเสียออกหมดทุกสิ่งอย่าง
อาหมดเลย ใช่สามรอบ
คือหลายคนเนี่ยอยากจะบอกว่าหลายคนเนี่ยนะ ใช้ชีวิตมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ไม่เคยดีท็อกตัวไม่เคยดีท็อกลำไส้
อืม
ไม่เคยดีท็อกภายใน ต้องเริ่มดีท็อกแล้ว
ค่ะ
แล้วพอดีท็อกปุ๊บ พอทานเข้าไป อาหารเสริมต่างๆเนี่ยจะดูดซึมได้ดีและเห็นผลได้ดีด้วย
ค่ะแล้วก็เอ่อช่วยเรื่องลดน้ำหนักได้ด้วย
เอาเหรอ คือหลายคนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามเลย คือหลายคนบอก เฮ้ย ทานซันคาร่าเนี่ย อ้วนหรือเปล่า ทานแล้ว เอ๊ะ มันจะมีผลทำให้เราเจริญอาหารหรือเปล่า ทำ ทำให้เรากินเก่งหรือเปล่า ของพี่เป็นยังไงคะ
ของพี่เฉยๆนะคะเพราะว่าพี่ทานก่อนนอน
ค่ะ
พี่ทานก่อนนอนสองเม็ดแล้วก็เอ่อหลับไปเลยเช้ามาพี่ก็ปกตินะคะคือจริงๆระบบเผาผลาญเราดีด้วยมั้งเพราะเราทานคู่กับดีท็อก
อืม
มันก็คือถ้าวันไหนเราออกไปข้างนอกเราทานแบบเยอะๆกลับมาก็ดีท็อกเลย
ค่ะแล้ว
ไม่ให้หลงเหลือ
เออ
แล้วก็ช่วงแรกที่พี่ทานซันคาร่าพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมเราแพ้หรือเปล่ามันตึงไปหมดเลยหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงคะ
มันมันจะแบบว่ามีความรู้สึกว่ามันเหมือนหน้าเราบวมขึ้นน่ะ
มันตึงกระชับอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ตื่นเช้ามาบอกแฟนอุ้ยตัวเองดูหน้าเราสิดูหน้าเขาสิเป็นอะไรมันตึงๆแพ้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนชอบแพ้อะไรอยู่แล้วเงี้ยมันจะรู้สึกตึงไปหมดเลยตัวเนื้อหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนึกขึ้นได้เห็นเห็นพี่สาวบอกว่ามันจะมีนะก็เลยถามพี่สาวบอกว่าเอ้ยกินแล้วเป็นไหมมันมันจะรู้สึกแบบเหมือนเหมือนบวมอะบวมบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอ๋อมันจะเกี่ยวกับนั่นแหละช่วยเรื่องเอ่อกระชับ
อา นี่ไง แล้วทีนี้มาได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์คลาร่าพลัส
ช่วยเรื่องกระชับ
ซึ่งก็เป็นน้องใหม่จากซันคาร่านี่แหละ ได้ทดลองไปกี่วันแล้วคะ
ค่ะ ทดลองหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
ยี่สิบเม็ด
ยี่สิบ เม็ด ผลปรากฏว่าตอนแรก ตอนแรกมีปัญหาอะไรไหมคะ
คือจริงๆแล้วทุนเดิมของเรามันมันหายแล้วอะนะคะ
อ่ะหายแล้ว ไอ้กระฝ้าจุดด่างดำหายไป
หายแล้วอ่าใช่
ปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาน้อยหายแล้ว
ค่ะหายก็คือเอ่อซันคาร่านี่ทานเพื่อบำรุงและแค่เม็ดเดียว
ค่ะ
ทานบ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยเพราะโอเคปัญหาเราไม่มีแล้ว
ค่ะ
พอมาคลาร่าพลัสปุ๊บ
เป็นยังไงจ๊ะ
รอยแมวที่โดนข่วนนะคะคือปกติเป็นที่บ้านเลี้ยงแมวเยอะมากแล้วก็
ค่ะก็จะไปเล่นกับแมว เขาก็จะมาข่วน
ใช่ เขาก็อุ้มเขาแล้วบางทีโดนเล็บอะไรเงี้ยเขาก็จะมาข่วนข่วนเงี้ยก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะคะแล้วก็เอ้ย มันจางไปนะอะไรอย่างเงี้ยโดนแมวกัดก็เอ้ยมันจางเพราะเราอายุเยอะแล้วสี่สิบ
อ๋อ
เอ่อฮอร์โมนหรือเซลล์อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะช้ากว่าแบบเด็กวัยรุ่นเฮ้ยเรามันเร็วจริงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือพวกรอยแผลเป็นจุดด่างดำมันหายเร็ว
หายเร็วกว่าปกติ
แล้วมันหายเร็วกว่าปกติด้วย
ใช่เพราะว่าพี่ไม่เคยทาอะไรเลยนะคะแค่โลชั่นทาตัวธรรมดาไม่ได้เอายาแบบลบรอยดำ
เออยาลดรอยดำอะไรพวกรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยทาน
ไม่เคย ไม่เคยค่ะเพราะว่าทาแค่โลชั่นธรรมดาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันมันมันจางไปเยอะนะแล้วก็รอยแมวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบยากมาก
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ
รอยแผลเป็นแล้วที่สำคัญคือเอ่อคลาร่าพลัสสบายค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องของแสลง
อ๋อ
เมื่องั้นพี่เป็นคนที่ชอบทานส้มตำ
โอ้โฮของโปรดสาวๆอะ
มันของคู่กัน ใช่ของคู่กันแล้วก็
ส้มตำปลาร้าอย่างงี้
อืม เออน้ำเป๊ปซี่อย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยชอบนะคะช่วงทานเอ่อซันคาร่าช่วงแรกเราก็แบบ
อา อุ๊ยทานอย่างงี้เออ กลัวอ้วนไหมทานอย่างเงี้ยเรา
ไม่ไม่กลัวค่ะเรามีตัวพวกนี้อยู่ก็
นี่ไง
กินมั่งเอ่อดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออช่วยเผาผลาญแล้วก็ตัวตัวคลาร่าพลัสตัวเนี้ยเขาจะแบบเราทานง่ายเราไม่ต้องกังวลไงคะปกติแบบเออต้องห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นแต่ตัวนี้สบายเลยทานได้หมด
ค่ะ คือไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ทานเต็มที่
แล้ววิธีการทานทานยังไงคะ
พี่ทานสองเม็ดก่อนนอนค่ะ
สองเม็ดก่อนนอน
ง่ายๆเลย
เห็นผลเลย
เห็นผลเลยค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอืมสามวันนะคะพี่ทานแต่พี่ก็คือบางวันก็ลืมแต่ว่าเบ็ดเสร็จคือหนึ่งกล่อง
ค่ะ อืม
ชัดเจนเรื่องผิว เรื่องผิวแล้วก็เกี่ยวกับพวกริ้วรอย
ชัดเจนเลยเรื่องผิว อ่ะ พูดถึงริ้วรอยอ้าว
ริ้วรอยค่ะ
กล้องจ๋าซูมนิดนึง โอ้โห อยากจะบอกว่าอันนี้เลขอะไรนะ เลขสี่นะ
เลขสี่แล้วค่ะ
อ้าวก็พูดตรงๆเลขสี่แล้วแต่ริ้วรอยไม่มีเลยนะคะ
แล้วก็เบรกนิดนึง
ยังไงจ๊ะ
มีแฟนเด็กกว่าค่ะแปดปี
โอ้โห แรงตรงนี
<laughs> กิน้กินเด็กค่ะกินเด็กอืม
แฟนเด็ก เออแฟนเด็กกว่าแปดปีด้วยประเด็น แล้วเด็ก แล้วแฟนเด็กไม่ไปไหนด้วย
ไม่ไปค่ะติด
อยู่กับเราติดหนึบโอ้โห
ติดหนึบเลยค่ะ
เอากล้องซูมหน่อย ซูมหน่อยเร็ว อ้าว ซูมใกล้ๆหน่อย ไม่มีจริงๆนะ กระฝ้าจุดด่างดำไม่มีเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าคลาร่าพลัสเนี่ยเป็นจุดที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกรอยแผลเป็นรวมไปถึงรอยกระรอยฝ้ารอยสิวนะ ไอ้ที่เราไปแกะไปเกาอะไรเนี่ย อันนี้มันช่วยบำรุงจากภายในจริงๆ มันเหมือนเป็นการซ่อมแซมระดับเซลล์ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทานแล้วมันถึงเร็ว มันถึงเห็นผลจริงๆ
ค่ะ
นี่ไง คนทานคนใช้เขาทานเขาใช้เขาดีจริง เขาเลยมาบอกต่อแบบนี้
ค่ะ
นี่คือเรื่องของผิวพรรณ แล้วเรื่องของรูปร่างล่ะคะ
รับประกันเลยค่ะตัวนี้
รูปร่างเนี่ย
ตอบโจทย์เลย
คือไม่ต้องกลัวอ้วน
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะจริงๆพี่เป็นคนอ้วนง่ายนะเป็นคนชอบแบบว่าทานพวกเค้กขนมหวานอะไรเงี้ยชอบมาก
จริงเหรอ ของหวานโอ้เหมือนกันชอบมาก
แต่ว่าเรามีตัวช่วย
ค่ะ
ถ้าวันไหนพี่ทานเยอะพี่ดีท็อกเลย
อ๋อ คือสามารถใช้วิธีการดีท็อกซ์ได้
ใช่แล้วก็ออกไปกินเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่กลับมาคือดีท็อกเลยเช้ามาก็หมดเหลือแต่สิ่งที่จำเป็นอยู่ในร่างกายเรา
อืม นี่ โอ้โฮ นี่ไงคะคุณผู้ชมคะเคล็ดลับความงามไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนแล้ว
<chuckles>
ไม่ต้องไปเข้าคอร์สเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วข้างหน้า กล่องเดียวราคาไม่ถึงพัน เออ ราคานี่ให้ดูเลย หกร้อยเก้าสิบ บาท คลาร่าพลัสกล่องเดียวรู้เรื่องจบ
ค่ะ
พี่ทานก่อนกล่องเดียว
กล่องเดียวค่ะ
เห็นผล
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยนะคะ ผิวสวยหน้าใสภายในกระชับ ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ต้องคลาร่าพลัส เข้มข้นสูตรใหม่สารสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติคลาร่าพลัสการันตีเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มครบถ้วนจริงๆสำหรับเคล็ดลับความงามแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะพี่ตู้มากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะมีผิวสวยแบบนี้ รวมไปถึงกระฝ้าจุดด่างดำ ผู้หญิงหลายคนมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ เพราะบางคนเนี่ยไปยิงเลเซอร์ก็แล้วนะ ใช้ครีมบำรุงที่เขาบอกช่วยลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำขึ้นมาแล้ว คุณทำทุกวิถีทาง แต่คุณไม่หาย วันนี้คลาร่าพลัสบอกเลยค่ะ บอกว่ากล่องเดียวจบและกล่องเดียวเห็นผลแน่นอน เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กับรายการ Lady Pink นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ